สวัสดีครับวันนี้ช่องคนส่องเลขนะครับบ่าวคนใหม่เนาะ พาทุกท่านมาขอพรช่วงปีใหม่กับวัด โสธรวนารามนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม เอาละครับ เอาละครับ ขอบคุณมากจ้า นี่ครับทางวัดก็ได้มีโอ้ยใหญ่มากนะครับนี่ สิ่งปลูกสร้างทางวัดนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผมพาทุกท่านมา กราบไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับที่วัดโสธรวนารามแห่งนี้นะครับผม แก้บนนะครับพี่ นี่มีคนมาแก้บนด้วยแสดงว่าพี่เขาได้รับโชคเนาะอ๋อ นี่ทางเข้า เดี๋ยวเราไป หาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ชุดละ20 บาทนะครับผมเนี่ย ชุดละ20 บาทนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ20 บาทนะครับเนี่ย <laughs> ครับดอกไม้ไหนก็ได้เนาะ นี่เรียบร้อยแล้วครับเราได้ดอกไม้ธูปเทียนกันแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อโสธร คนใหม่หลังนี้กันนะครับ วันนี้เรามากันวัน อังคารนะครับเลยไม่ค่อยมีคนไม่พลุกพล่านนะครับคนไม่เยอะนี่ เข้ามาแล้วนะครับ หลวงพ่อโสธรกันนะครับเนี่ย พาทุกท่านมาไหว้พระนะครับผม ในวัดพุทธโสธรนะครับ เมื่อกี้เสี่ยงเซียมซีได้แล้วนะครับเป็นเลขที่23ครับผม เมื่อกี้เสี่ยงเซียมซีนะครับได้เลขที่23ยังไม่ต้องดึงอ่านก่อนได้ไหม
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ดีจะได้ฝากท่านไว้
เบอร์อะไรคะ
23ครับ
โอ้โห สาม
23อย่าเพิ่งดึงนะดูก่อน ขออ่าน <laughs> ไปเซียมซี เป็นสีสุกโอ้โห ที่จะมีลาบด้วย อ๋อ ก็คือสรุปแล้วใบนี้ว่าดีเอ่ยโอเคครับเดี๋ยวขอไปหนึ่งใบนะครับเป็นสิริมงคลเนาะ
เอา
ถ้าไม่ดีเราก็จะฝากหลวงพ่อไว้นะแต่วันนี้ดีนะครับผมนี่
ดีเอากลับบ้านได้
ดีเอากลับบ้านได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ใบที่23นะครับนี่เลขแรกที่เราจะให้เนาะนี่23เลยนี่ ใบนี้ดีจริง
งวดหน้างวดหน้าเลย
ใบนี้ดีจริงดีจริงนี่มีทั้งสุขมีทั้งสุขนี่มีลาบด้วยนี่ครับ นี่นะครับพาทุกคนมาทำบุญนะครับที่วัดโสธรวนารามนะครับผมเนี่ย เรียบร้อย ครับ ซื้อที่ดินเหรอครับ100 บาทเนาะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อที่ดินเนาะนี่100 บาทนะครับ ทำบุญเนาะ
จะหมด
อ๋อมีใบอนุโมทนาด้วย เอาใส่ มาที่วัดโสธรวนารามทีนะครับ คนสองเลขครับ อันนี้เขียนว่า
เดี๋ยว
อ๋อ
นั่งขายสิ
ใส่สมุดสำเนาแล้วครับ เราเขียนไว้นะครับคนสองเลขเนาะนี่ นี่เรามีสายสิญจน์จากวัดโสธรวนารามนะครับผมนี่ ใครไม่มีโอกาสได้ไปเนาะก็คอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนะเดี๋ยวเราแจกให้เดี๋ยวเราส่งให้ก็ได้นะเราส่งให้นะครับ โอเคครับ กรุงเทพเลยนี่ นะครับใครที่ปีใหม่ไม่มีวัตถุมงคลเนาะสายสิญจน์ของเราก็ได้นะนี่วัดโสธรวนารามนะครับผมหลวงพ่อโสธรเลยนี่นะครับ นะครับใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวเราส่งให้นะครับเราส่งให้ทุกคนนะพี่เขาให้มาอีกเยอะเลยนะครับนี่ใครสนใจคอมเมนต์มาเลยนะครับให้แค่หมดนะ
คุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เอาละครับเรามาทำบุญในช่วงเทศกาล ปีใหม่นะครับเราก็พาทุกคนมาคลิปแรกของเรานะครับในงวดนี้ก็คือที่วัดโสธรวนารามนะเขาทำบุญปิดทองแล้วนะครับผม ในเมื่อวันนี้คนส่องเลขมานะครับเราก็ต้องส่องเลขให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ
ด้วยค่ะ
ผู้ดูแลว่าในซุ้มนี้เป็นพระพุทธโสธรโบจำลองหมดทุกองค์นะครับเดี๋ยวลองดูว่าองค์ไหนเราจะ องค์นี้เป็นว่าเป็นองค์กลางเนาะ ลองดู ผมว่าผมเห็นเลของค์นี้นะ ที่พระสอนะผมเห็นเลขนะ นี้เลยนะครับนี่ น่าจะเป็น เลข9กับเลข2มั้ง นี่นะครับที่ผมเห็นนะเลขนะนี่ เนาะ92ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวตอนตัดมันไกลนะครับที่มองไม่เห็นเนาะแต่เป็นองค์สุดท้ายเนาะที่อยู่ ในซุ้มของพระพุทธโสธรจำลองแห่งนี้นะครับ ที่พระสอนะที่คอนะผมเห็นเป็นเลขนะเนี่ย เดี๋ยวใครเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์ได้นะครับ น่าจะเห็นอยู่นะครับ92แหละ เนี่ย เลข9กับเลข2แต่ตรงนี้ผมเห็นเป็นอีกชุดหนึ่งเนาะไม่รู้เลขอะไร เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย หลวงพ่อพุทธโสธรทั้งหมดที่อยู่ที่ วิหารแห่งนี้นี่เป็นพระพุทธโสธรจำลองทั้งหมดนะครับ พาทุกท่านนะครับ มาไหว้ หลวงพ่อโสธรนะครับณวัดโสธรวนารามแห่งนี้นะครับผม ก็จะได้เลขประมาณนี้นะครับผม ใครที่ไม่มีโอกาสเนาะวันนี้บ่าวคนใหม่ก็ มาทำบุญให้กับทุกท่านแล้วเนาะเพื่อนๆแล้วนะครับ ทำบุญเนื่องในเทศกาลปีใหม่นะครับผมขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับมีเงินใช้นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเริ่มต้นคลิปของวันนี้ด้วยหลวงพ่อโสธรนะครับผมหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ครับ เนื่องจากข้างในเขาไม่ให้จุด ใช่ไหม เนื่องจากข้างในเขาไม่ให้จุดนะครับเดี๋ยวเราจะไหนๆก็ผ่านมาแล้วเมื่อกี้เราก็จะจุดธูปมงคลด้านนอกเนาะ ว่าวันนี้เราจะได้เลขอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจุดธูปเลขมงคลไว้ด้านนอกวัดเนาะเดี๋ยวเราเลขหมดแล้วเราก็ ค่อยไปจากวัดนะครับผม เดี๋ยวจุดธูปก่อนนะครับ
ไข่ต้มขายได้นะครับ
สำหรับเลขมงคลที่จุดไว้นะครับ นี่วันนี้เป็นณวัดโสธรวนารามแห่งนี้นะครับ ได้เป็น3346นะครับผม346นี่ ใครสนใจนำเลขที่เราจุดที่วัดหลวงพ่อโสธรแห่งนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับในคลิปนี้เนาะ คลิปทำบุญวัดหลวงพ่อโสธรก่อนปีใหม่นะครับผม346นะครับเลขมงคลที่เราจุดนะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ ขอเชิญนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลยนะครับ สำหรับจุดต่อไปที่เราจะพาทุกท่านไปนะครับก็คือเราจะไปนมัสการหลวงพ่อโสธรองค์จริงกันนะครับผมณโบสถ์ที่เขาสร้างกำลังสร้างใหม่อยู่นะครับวิหารเขาสร้างใหม่อยู่แห่งนี้ ยังไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวพาทุกท่านไปไหว้หลวงพ่อโสธรองค์จริงกันนะครับผม เนาะ ตั้งใจมา ไหว้ขอพร หลวงพ่อโสธรกันที่วัด พุทธโสธรแห่งนี้นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อาจจะมีเสียงดังเนื่องในการก่อสร้างนิดหน่อยนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับเอาดอกไม้ไปไหว้หลวงพ่อกันนะครับ ได้ดอกไม้แล้วนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ สวยงามมากนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์แล้ว เราก็พาทุกท่านมาไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ ที่ วิหารหลังใหม่นะครับ ที่กำลังจะสร้างนะครับที่ยังไม่แล้วเสร็จเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ วัดพุทธโสธรนะครับ ครับสำหรับ การพาทุกท่านมาไหว้พระขอพรเนาะเนื่องในเทศกาลปีใหม่ที่วัดพุทธโสธรหลวงพ่อโสธรแห่งนี้เนาะได้ประมาณนี้นะครับ ผมได้เลขประมาณนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวซูมให้ตรงนี้นะครับเนี่ยใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามพวกเราทั้งสามช่องนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทั้งช่องบ่อยคนใหม่คนส่องเลขแล้วมาดูออกนะครับ ที่ ทุกท่านติดตามมาตลอดทั้งปีนะ267แห่ง257นี้นะครับขอให้ท่านร่ำรวยมีความสุขแล้วก็ได้รับโชคในงวดนี้นะในช่วงปีใหม่นะครับ เดินทางไหนก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับ ผมมีเงินมีทองกลับบ้านนะครับ ผมไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับนี้ สวัสดีครับ